ศิริกรกายภาพบำบัดสวัสดีค่ะ รู้จักกล้ามเนื้อ trapezius กันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าเกาะจากไหนไปไหนทำหน้าที่อย่างไรนะคะ วันนี้กุ้งก็จะมาแนะนำมัดที่สำคัญพบบ่อยในชาวออฟฟิศนั่นก็คือ Upper trapezius นั่นเองนะคะ โดยมัดนี้นะคะ จุดกดเจ็บของมันจะอยู่แถวๆกลางมัดนะคะ ค่อนมาแกนกลางลำตัว ส่งผลให้มีอาการปวดแถวๆต้นคอได้นะคะ หรือปวดมาแถวกกหู บางคนก็จะมีร้าวที่ขมับ หรือบางคนมาแถวหลังเบ้าตานะคะ มัดนี้ แก้ไขได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับง่ายๆ โดยวิธีการนวดผ่อนคลายจากน้องดาวนะคะ ไปดูน้องดาวกันเลยค่ะ
จากที่ฟังจากพี่กุ้งมาเมื่อกี้นี้นะคะแล้วเราก็จะมาต่อวิธีการนวดผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ Upper trapezius กันเลยนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้เลยค่ะ Baby Oil นะคะ เพื่อลดการหนืดที่บริเวณที่เราจะนวดเนาะ โอเค เราก็จะทำการลูบบริเวณนี้ก่อนนะคะ โอเค แล้วเราจะเริ่มด้วยวิธีการแรกนะคะ จะทำวิธีการยืดบริเวณเนื้อเยื่อผังผืดของตัว Upper trapezius นะคะ โดยทำมือเป็นแบมือแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำการ ยืดกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ โดยยืดจากทางด้านในออกไปทางด้านนอกตามแนวกล้ามเนื้อของ Upper trapezius เลยนะคะ ทำประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ เมื่อทำการยืดตัวเนื้อเยื่อผังผืดแล้วมีอาการคลายแล้วระดับหนึ่ง เราก็จะต่อด้วยการคลึงบริเวณของกล้ามเนื้อ Upper trapezius โดยประสานมือนะคะ ทับกันเป็น2ข้างแบบนี้ แล้วก็คลึงตามแนวกล้ามเนื้อเลยนะคะ จนถึงมาบริเวณตัว จุดเกาะต้นของกล้ามเนื้อ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ ตามแนวกล้ามเนื้อเลย โดยกดมือนะคะ ให้รู้สึกว่าเฟิร์มๆนะคะ แต่ว่าโดยการวางมือก็จะให้รู้สึกว่า ตื้นกว่ากล้ามเนื้อแต่ลึกกว่าผิวหนังนะคะ แล้วเทคนิคต่อไปนะคะ เราก็จะทำการยกกล้ามเนื้อนะคะขึ้น แล้วก็บิดไปมานะคะ โดยยกกล้ามเนื้อบริเวณ Upper trapezius ขึ้น แล้วก็บิดไปมา ลงล่างขึ้นบนนะคะ ยกขึ้นมาตามแนวกล้ามเนื้อ แบบนี้เลยนะคะ ขึ้นบนลงล่าง ยกขึ้นมา ขึ้นและลงนะคะ ทำประมาณ 2-3 ครั้งเหมือนกันนะคะ เมื่อเราคลายกล้ามเนื้อแล้วระดับหนึ่ง แต่ผู้ป่วยยังรู้สึกว่ายังมีอาการตึงอยู่ เราก็จะใช้เทคนิคต่อไป โดยเป็นวิธีการ กดหน่วงเน้นนิ่งตรงๆไปนะคะ ลงไปตรงๆนะคะ แต่ว่าจุดกดเจ็บของกล้ามเนื้อ Upper trapezius นะคะ เราก็หาจุดกดเจ็บก่อน แต่โดยลักษณะของกล้ามเนื้อ เราส่วนมากเราจะเจอจุดกดเจ็บอยู่ตรงบริเวณกลางของกล้ามเนื้อนะคะ กดลงไปตรงๆเลยนะคะ กดค้างไว้ประมาณ 5-10 วินะคะ ลงไปตรงๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อน อาจจะทำประมาณ 2-5 ครั้ง ดูจนกว่าอาการของผู้ป่วยจะหายเจ็บหรือมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อน้อยลงนะคะ หรือกดตามแนวมัดกล้ามเนื้อเลยนะคะ เมื่อทำการนวดผ่อนคลายเสร็จแล้วนะคะ ถ้าผู้ป่วยยังมีอาการตึงหลงเหลืออยู่บ้าง เราก็จะทำวิธีการยืดกล้ามเนื้อ แต่ว่าวิธีการยืดกล้ามเนื้อต้องไปติดตามคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ